สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูลสปอร์ตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน กลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงย้ายทีมอยู่แทบตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับคริสเตียโน Ronaldo ซึ่งแน่นอนว่าทุกครั้งที่มีข่าวลือมันก็สร้าง impact ได้รับความสนใจจากแฟนบอลไปไม่ใช่น้อยแม้ว่าก่อนหน้านี้อนาคตของเขาอาจจะยังไม่แน่นอนเท่าไหร่เพราะด้วยปัจจัยต่างๆเรื่องของผลงานทีมที่ได้ไม่ลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้ารวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซืออยู่ในมือของเอริกเทนฮากว่าแล้วขอบสนาม SPECIAL ของเรานะครับจะมาทำการวิเคราะห์สถานการณ์ของดาวเตะผู้นี้กันว่าทำไม Ronaldo ถึงถูกจับไปเชื่อมโยงกับการย้ายทีมบ่อยครั้งและอนาคตของ Ronaldo จะอยู่ทีมเดิมหรือเปล่าเนี่ยเรื่องข่าวลือการย้ายทีมต้องย้อนกลับไปประเด็นดังกล่าวเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ยังไม่รูดม่านปิดฉากลงเหตุผลมันก็เพราะว่าผลงานของแมนยูก็ต้องยอมรับแหละครับว่าช่วงหลังนั้นมันย่ำแย่แย่เม็ดเหลือเกินจนหลุดวงโคจรพลาดตัวไปลุยบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปในซีซั่นหน้าแล้วว่าแล้วบรรดาสื่อต่างๆก็โหมกระแสข่าวว่า Ronaldo พร้อมจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้แน่แม้จะยังคงมีสัญญากับทัพปีศาจแดงอีกหนึ่งปีถึงขั้นมีสื่อระบุว่าดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสผู้นี้นะครับได้สั่งให้เอเย่นของเขาไปติดต่อทางสโมสรใหญ่ๆทีมหนึ่งในการเจรจาหวังย้ายไปโกยความสำเร็จในช่วงท้ายของบั้นปลายอาชีพการค้าแข่งดังนั้นจึงไม่แปลกที่สื่อหลายเจ้าจะจับชื่อของ Ronaldo ไปเชื่อมโยงกับมหาเศรษฐีแห่งฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะด้วยตอนนั้นสถานการณ์ของปารีสนั่นก็ไม่แน่นอนทางอนาคตของคิลิยันเอ็มบัปเป้หรือข่าวการย้ายทีมของเนย์ม่าร์แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ไม่เคยมีอะไรอยู่ในกอไผ่กลายเป็นข่าวโคมลอยที่ถูกเขียนขึ้นมาจากสื่อหลายๆสื่อจนแฟนบอลต่างวิจารณ์ถึงประเด็นนี้กันไปต่างๆนานาซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงมากสุดนะครับคือการเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงของเทนฮากเนื่องในสถานการณ์ณตอนนั้นนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เองก็ต้องการสร้างทีมใหม่ของเขาขึ้นมาเพื่อจะบูรณะซ่อมแซมให้ทีมกลับมาเล่นมีทรงและก็ก้าวไปข้างหน้าหาใช่เดินวนเป็นวงกลมเหมือนซีซั่นที่เพิ่งผ่านมานั้นดังนั้นสื่อเลยเล่นประเด็นดังกล่าวว่าเทนฮากนะครับจะไม่เอา Ronaldo ไปไว้ในแผนการทำทีมของตนเองก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาประกาศชัดผ่านสื่อว่า Ronaldo ยังคงเป็นนักเตะตัวหลักของทีมอยากร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์รายนี้เป็นอย่างมากซึ่งเรื่องพี่โดนะครับผมเทนฮากได้ตอบอย่างชัดเจนประเด็นว่า ฮะถามทำไมอ่ะคือผมยังจะบอกเลยว่าแน่นอน Ronaldo จะยังอยู่กับทีมต่อไปและ Ronaldo จะนำประตูมาให้เราได้อย่างมากมายส่วนทางฝั่ง Ronaldo ที่โดนสื่อลากไปเชื่อมโยงการย้ายทีมต่างๆนานานะครับก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนใจความว่า
สิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับเทนฮากก็คือการทำงานที่ยอดเยี่ยมให้กับอาแจกนะครับเทนฮากเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์แต่ยังไงก็ต้องให้เวลาครับสิ่งต่างๆจำเป็นต้องเปลี่ยนตามวิธีที่เทนฮากต้องการอยู่ผมก็หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะถ้าคุณประสบความสำเร็จทุกคนก็จะประสบความสำเร็จไปเช่นกันผมขออวยพรให้พี่เทนฮากทำได้ดีที่สุดนะครับเรามีความสุขและก็ตื่นเต้นครับไม่เพียงแค่ในฐานะนักเตะแต่ผมอวยพรในฐานะแฟนบอลครับผมขออวยพรให้พี่โชคดีเชื่อว่าปีหน้าเราจะคว้าแชมป์ได้สักแชมป์บ้างละนะ
เป็นอันว่าประโยคสองคนนะครับแทบจะปิดประตูการย้ายทีมไปได้เลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอยากร่วมงานกันเพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้งในปีหน้าแต่ถ้าว่าขึ้นชื่อว่า Ronaldo ก็ไม่วายมีข่าวลือต่างๆออกมาให้แฟนบอลได้เสพกันอยู่เนืองๆก็อย่างที่บอกไปครับแม้ว่ากระทั่งตัวของนักเตะและกุนซือจะออกมาประกาศชัดดับเทียนข่าวลือต่างๆด้วยตนเองแล้วแต่มันก็ยังไม่พ้นกระแสข่าวที่ถูกโหมว่า Ronaldo จะย้ายทีมอีกครั้งซึ่งคราวนี้ก็เป็นการเล่นประเด็นกับสองทีมใหญ่ของยุโรปในห้วงเวลาที่ห่างกันเพียงไม่กี่วันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว Ronaldo ถูกจับไปเชื่อมโยงกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกด้วยฐานโทษทัพที่ว่าเสือใต้มีแววจะเสียกองหน้าคนสำคัญอย่างพี่เลวานดอฟสกี้ออกไปจากทีมทำให้สโมสรอาจจะต้องมองหากองหน้าคนใหม่ก่อนที่จะกลายเป็น Ronaldo ที่ถูกดึงเข้าไปอยู่ในลิสต์เสริมทัพนี้ด้วยแต่ทว่าข่าวที่ออกมานะครับยังไม่พ้นข้ามวันข้ามคืนฮาซานซาลิฮามิซิตผู้อำนวยการกีฬาของทัพเสือใต้ก็ออกมายืนยันชัดว่าทีมไม่ได้สนใจในตัวนักเตะรายนี้เลยสักนิดแม้จะยอมรับในเรื่องของคุณภาพและการเป็นนักเตะระดับท็อปของวงการซึ่งเรื่องนี้ทางสโมสรบาเยิร์นก็ออกมายืนยันชัดเจนว่า
ผมจะพูดชัดๆแล้วก็ทีเดียวเลยนะ Ronaldo เป็นผู้เล่นระดับท็อปซึ่งมีเส้นทางอาชีพที่สุดยอดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องราวกับบาเยิร์นมิวนิกผมต้องพูดว่ามันไม่ใช่ความจริงพวกข่าวลือทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริงเลยสักนิดเดียวผมยืนยันและ confirm ได้
ซึ่งหลังจากข่าวดังกล่าวถูกปล่อยไปที่เรียบร้อยก็เกิดกระแสใหญ่ขึ้นอีกครั้งครับข่าวนี้เป็นเชลซีที่ถูกจับมาเชื่อมโยงและถูกโหมด้วยสื่อใหญ่หลายสำนักทั้ง The Athletic Telegraph ยิ่งโหมให้ประเด็นนี้สนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมประเด็นนี้ถูกรายงานข่าวออกมาว่าทอดโบลี่เจ้าของใหม่ทัพสิงห์บลูนะครับที่ควบตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรได้เข้าเจรจากับจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ส่วนตัวของ Ronaldo ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่ทวีคูณข่าวดังให้กลายเป็นร้อนแรงมากกว่าเดิมโอเคแหละครับมองในเรื่องของอายุ Ronaldo คงไม่เหมาะกับการนำมาเพื่อสร้างอนาคตของสโมสรใดแล้วแต่ทว่าด้านในธุรกิจแน่นอนว่าชื่อของ ซี อาร์ เซเว่น ย่อมขายได้และเป็นการเพิ่มมูลค่าของสโมสรให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกส่วนประเด็นที่ถูกเชื่อมโยงคือแชมเปี้ยนส์ลีกครับเพราะว่าถ้าเขาย้ายมาเล่นในลอนดอนก็คงจะยังได้เล่นในถ้วยใหญ่ที่คุ้นเคยไม่ใช่ยูโรปาลีก Ronaldo เองก็คงไม่อภิรมย์เท่าไหร่นักหรอกครับซึ่งเรื่องราวนี้ก็เริ่มเริ่มเงียบๆหายตัวไปตามกาลเวลาไม่ได้มีสื่อเจ้าไหนตามเกาะติดและรายงานถึงความคืบหน้าออกมาแล้วแต่กันนั้นถ้ามองในอีกมุมให้การเข้าพบจอร์จเมนเดสของทอดโบลี่อาจจะเป็นการพูดถึงนักเตะสังกัดรายอื่นหรือเปล่าเพียงแต่ว่าชื่อของ Ronaldo อาจจะเป็นเบอร์ใหญ่ที่ถูกยิบยกขึ้นมาพูดก็เป็นได้ครับหากจะถามถึงอนาคตหลังจากนี้นี่คงจะเป็นคำถามที่ตอบได้ยากมากที่สุดเพราะไม่มีใครจะรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบวกกับอายุของ Ronaldo ที่ปัจจุบันตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดปียิ่งไม่อาจจะคาดเดาได้เลยว่าเจ้าตัวจะไปปิดฉากชีวิตลูกหนังกับสโมสรใดกันแน่จะเป็นทีมใหญ่เพื่อคว้าความสำเร็จขบวนสุดท้ายหรือย้ายกลับไปบ้านเกิดลงเล่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนที่ประธานสโมสรออกมายอมรับตามตรงว่าอยากได้ Ronaldo กลับไปร่วมทีมมากๆแต่ถ้าจะให้วิเคราะห์กันในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้อีกสักหนึ่งซีซั่นนะครับตามที่สัญญาที่ยังคงมีอยู่กับแมนยูเชื่อว่า Ronaldo น่าจะอยู่ครบสัญญากับทีมเพื่ออย่างน้อยจะได้ลงเล่นคว้าความสำเร็จและลบภาพจำร้ายๆสำหรับการ return กลับมาในครั้งนี้ให้จงได้ครับแต่ทว่าหลังจากนั้นก็ต้องออกมาพิจารณากันอีกครั้งนะครับว่าอนาคตของ Ronaldo จะไปทิศทางใดขยายสัญญากับปีศาจแดงออกไปหรือจะออกเดินทางตามวิถีฟุตบอลที่เขาเผชิญมาตลอดอาชีพการค้าแข่งซึ่งไม่ว่า Ronaldo จะเลือกออกมาในทิศทางไหนนะครับชื่อของเขาย่อมได้รับความสนใจและมันจะสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลทั่วโลกอย่างแน่นอนแม่บังออนรับประกัน และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอร์ตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน